สวัสดีครับผมอีซูซุป้ายแดงโอพระนครนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับ อีซูซุพระนครสาขารามอินทรากมแปดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีขั้นตอนการปรับเบาะ ของ อีซุซุ มิวเอ็กซ์ ตัวใหม่ของเรานะครับ ซึ่งลูกค้าบางท่านอาจจะใช้งานยังไม่ทราบขั้นตอนว่าปรับเบาะยังไงนะครับ ที่ออกไม่ว่าลูกค้าจะออกรถไปแล้วนะครับหรือลูกค้ากำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับว่าเบาะเนี่ย มันปรับยังไงใช้งานยังไงครับเดี๋ยวไปดูเลยนะครับผมตามผมมาครับ อ่านะครับ เบาะ ของ อีซุซุ มิวเอ็กซ์ นะครับ ก็จะเป็นสามแถว นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับ เป็นหนังสีน้ำตาลนะครับดูใกล้ๆนะครับลูกค้าสีน้ำตาลนะครับนี่ทำจากวัสดุ สังเคราะห์นะครับคูแม็ก นะครับก็คือลดอุณหภูมิสะสมอ่านะครับก็คือประโยชน์ ระบายความร้อนได้ดีเหมือนลูกค้าจอดรถตากแดดใช่ไหมครับ อากาศร้อนตัวนี้มันจะเย็นกว่าเบาะธรรมดาทั่วไปนะครับยังไม่เท่านั้นยังมีเทคโนโลยีอีกนะครับ เอ เวก นะครับ หมายถึงว่ามันจะ ตัวนี้ซับแรงสั่นสะเทือนนะครับประโยชน์ของมันก็คือ ลูกค้าขับทางไกลลดอาการเมื่อยล้าได้เลยนะครับ เบาะคู่หน้าจะทำงานด้วยไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับเนี่ย ปรับได้ถึงแปดทิศทางนะครับสวิตช์อยู่ด้านนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ นะครับสวิตช์ ตำแหน่งอยู่ด้านนี้แปดทิศทาง ฝั่งผู้โดยสารสี่ทิศทางนะครับทำงานด้วยไฟฟ้าเหมือนกันนะครับอันนี้คือเบาะ คู่หน้านะครับส่วนแถวสองนะครับ แถวสอง นี่ นะครับ ออกแบบจุดเด่นเลยนะครับตัวนี้จะมีพักแขนให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าแล้วก็ซ่อนที่เก็บแก้วนะครับนี่นะครับ จุดติดตั้ง สายเข็มขัดนิรภัยครับแบบฝังไว้ในเบาะเลยนะครับไม่ยื่นเกะกะนะครับนั่งสะดวกสบายนะครับไม่เหมือนเบาะทั่วไปนะครับ แล้วก็มี ที่ติดตั้งตำแหน่งคาร์ซีท เบาะสำหรับเด็กด้วยนะครับเดี๋ยวนี้กฎหมายใหม่ออกมาแล้วนะครับ ติดตั้งได้มาตรฐานสากลเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คาร์ซีท นะครับวิธีการปรับเบาะ นะครับตัวนี้ปรับ เอนได้ด้วยนะครับสองฝั่ง ยี่สิบสององศานะครับนี่แล้วก็ลูกค้าจะเข้าไปนั่งในแถวสามนะครับ ง่ายมาก นะครับจังหวะเดียวนะครับนี่ one action นะครับ นี่ครับเบาะตั้งได้ถึง เก้าสิบองศานะครับ เพื่อมี พื้นที่เยอะ เข้าไปทางแถวสามเนี่ย ได้สะดวกง่ายครับ นะครับนี่นะครับ แบะแถวสองทำฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ ที่แค่นี้เองนะครับดึงสุดนะครับ พับได้เลยนะครับ นี่ นะครับเราไปดูแถวสาม นี่นะฮะ แถวสาม เบาะตัวนี้ก็สามารถปรับเอนได้ยี่สิบสององศาปรับระดับได้ถึง สิบสองระดับ นะครับนี่นะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ดึงเชือกอย่างนี้ดัน พับเรียบได้นะครับนี่ ใช้งานได้หลากหลาย ไม่เกะกะเสียพื้นที่ปรับเรียบได้เลยใส่สัมภาระได้กว้างนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันผมจะสาธิตให้ดูนะครับแบบนี้ นี่เป็นไงฮะ ง่ายไหมครับดูแล้วใส่ของได้เยอะสะดวกสบายนะครับนี่ เบาะของ อีซุ มิวเอ็กซ์ ของเรานะครับเจ็ดที่นั่ง นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มาทดลองขับมาลองนั่งได้นะครับที่อีซูซุพระนครสาขารามอินทรากมแปดนะครับ เบอร์ศูนย์ สอง เก้า สี่ หก สี่พันนะครับ inbox มานะครับที่เพจเราได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ